คุณผู้ชมยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่ 3 ครับ แน่นอนว่าเรามีนางโชว์ตัวแม่มาพูดคุยกับเราเมื่อเบรกที่แล้วก็ไม่ยอมปล่อยตัวไปไหนครับ พี่เดย์ยังอยู่กับเราอยู่กับอาจารย์ด้วย
ค่ะ
ก๊อฟก็เลยหยิบ เรื่องราวทางโซเชียลที่เกี่ยวกับเรื่องเพศที่ 3 มาเม้าท์มอยกัน
เอ้ยแล้วเราจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่น่าจะไม่รู้นะครับ น่าจะอยู่มาทั้งชีวิต อันนี้เป็นเรื่องที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องไม่ขำอาจารย์พูดหลายทีว่าบางทีเนี่ยเรื่องของกระเทยตุ๊ดเนี่ยเป็นเรื่องขำๆเพราะว่าสื่อเนี่ยเอา
เขาสร้างภาพให้มัน
ใช่
ให้เราตลกให้เราทุเรศ
ขำ
อันนี้เป็นกระแสของรายการชื่อว่า Take Gay Out Thailand เขาออกอากาศทาง LINE TV ซึ่งก็มีกระแสดราม่าขนาดที่ว่าเกย์ด้วยกันเองยังเห็นว่าเป็นการย่ำยีเหยียดเพศ และทำให้เกย์ดูตลก แล้วก็ภาพลักษณ์ดูเป็นพวกเกย์บ้าเซ็กไปเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องของเรื่องรายการนี้มันมีคำพูดแบบส่อเรื่องเพศอยู่ตลอดเวลาเช่น ผมถนัดเรื่องขุดเจาะ ขอเช็คของข้างในได้หรือเปล่า หรืออยากจะขุดถ้ำลิเจีย คือคำเนี่ยมันส่อเสียดไปหมด แล้วก็ ทำให้นึกถึงแต่เรื่องเพศไปหมด อย่างตอนที่มีหนุ่มเชฟเนี่ยมาโชว์ทักษะการทำอาหาร คุณผู้ชมเขาบอกพิธีกรก็บรรยายว่าช่วงบีบครีมใส่รูงี้ หรือแขกรับเชิญก็ทักทายด้วยว่าเชฟเป็นคนจันไร คือถ้อยคำมันแบบหยาบคายเกินไปแต่อย่างไรก็ตามทีมงานก็บอกว่าเนื่องจากมันเป็นการ on air ทาง LINE TV มันก็จะเพิ่มขึ้นไปหน่อยนึงนะครับหรือกิจกรรมในห้องเดทเนี่ยนะครับก็มีการให้ทานขนมชิ้นเดียวกันอาจารย์ แล้วก็ใครหยุดก่อนแพ้ มันก็จะมีรูปจนถึงขั้นเป็นแบบว่าแทบจะจูบปากกันอยู่แล้วเนี่ยอาจารย์
จูบไปแล้ว
เนี่ยจูบแล้วเลย ทั้งหมดทั้งปวงก็เลยเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ชม ซึ่งผู้ชมเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือพวกเราที่เป็นเกย์ด้วยแหละว่ามันเลยเถิดไปไหมอาจารย์มองเรื่องรายการแบบนี้ยังไงครับ
คือประการแรกเนี่ยที่พี่อยากจะพูดก็คือว่าอยากให้คนที่ทำรายการทางไลน์เนี่ยนะคะ อย่ามองว่าคนดูไลน์เนี่ย
ครับ
มาตรฐานศีลธรรมต่ำกว่าคนดูทีวี
นี่
นะคะคือถ้าคิดว่าในทีวีต้องระวังตัวสักนิดนึงแต่ทางไลน์ยังไงก็ได้เนี่ยแสดงว่าคนทางไลน์เนี่ย มาตรฐานศีลธรรมแย่มากขณะที่ฟรีทีวีรับไม่ได้แต่ทางไลน์รับได้นี่คือข้อที่หนึ่ง
อือฮึ ครับ
ข้อที่สองคือถ้าจะทำรายการอย่างนี้พี่ไม่ว่ากัน
ครับ
แต่โชว์กระเทยหลายๆมิติได้ไหม อย่าโชว์มิติเรื่องเพศเรื่องเดียว
ครับ
คือในเมื่อมันมีคนมาตั้ง30กว่าคนนะเพราะฉะนั้นสคริปต์สำหรับแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย ไปคนละรู่คนละทางคนละเรื่องเพื่อจะทำให้มันไม่อยู่ตรงนี้อย่างชอบขุดเจาะหรือว่าอยากจะดูว่าหัวเข็มคุณใหญ่เท่าไหร่อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันยิ่งจะตอกย้ำว่ากระเทยเนี่ยหื่น
ครับ
แล้วก็หมกมุ่นกับเรื่องเพศ ก็ ไอ้จะมีบ้างให้มันสนุกสนานไม่ว่ากันแต่อย่าเป็นมิติเดียวสิคะ
เนาะประเดในยุคที่เราเป็นเกย์วัยรุ่นน่ะอีทีวีมันรุนแรงเหมือนนี้มาสมัยประเดอะ
โอ้ย อย่าว่ารุนแรงเหมือนสมัยนี้แค่จะไปออกยังหาช่องออกลำบากเลยเขา
เขาไม่ให้ออก
อืม
บอกว่าไม่เป็นเพศที่ไม่เหมาะสมต่อการเผยแพร่ต่อสาธารณชนด้วยซ้ำเรายังไม่ได้หายใจเลยเรายังไม่ได้ยืนพูดอะไรสักคำเขายังไม่มีโอกาส
อืม
รู้ไหม
ได้ออกเลย
ครับ
พี่เนี่ยเคยเป็นมัปเป็ด
อ่าฮะ
เขาไม่ให้ออก พี่ต้องอยู่หลังโซฟา แล้วก็มีตัวสัตว์ที่ใส่มือ
อ่ะ
แล้วก็พูดอยู่หลัง
เป็นหุ่น
ตาย ในยุคนั้นเนี่ยก็ว่ายากแล้วยังออกทีวีไม่ได้ไปยุคนี้ให้ออกทีวีได้อย่างเต็มที่แต่ทำแบบนี้ก็แบบ
ก็อย่างที่บอกมันตอกย้ำพี่ไม่อยากให้เกิดการตอกย้ำ
ครับ
เดี๋ยวว่ามันอยู่ที่ คนที่คิดคอนเซปต์ขึ้นมาจะทำแล้วมาตรฐานความคิดเขาใส่อะไรลงไปแบบไหนแล้วเขาก็ดูถูกคนดูทางบ้านว่าต้องการแบบนี้แล้วเขาก็ใส่ภาพแบบนี้เข้าไปมากกว่า
ครับ จริงประเด็นอาจารย์สำคัญนะครับก็ขออนุญาตย้ำเรื่องนี้หลายรายการใน LINE TV ก็จะหยาบคายสูงมากจะนู้นนี้อย่างรุนแรงมาก
เขานึกว่าคนดูไลน์เนี่ยมาตรฐานศีลธรรมต่ำกว่า
จริง มันทำให้รู้สึกว่า เราก็ไม่อยากเป็นคนแบบไลน์ที่ต้องพูดอย่างนี้นะคุณผู้ชมเพราะอะไรเพราะถ้าเราไม่ย้ำเรื่องนี้เขาก็จะยัดเยียดยัดเยียดแล้วกลายเป็นว่าเด็กที่ไปดู LINE TV ทุกคนก็เจออะไรที่
เป็นเรื่องธรรมดาเขาจะดูว่าอ๋อเขานิยมแนวนี้นะเทรนนี้นะเหมือนค่านิยมเหมือนปลูกฝังค่านิยมผิดๆไง
ระวังนะเขาจะพูดบอกว่า
ครับ
ทนไม่ได้รับไม่ได้ก็อย่าดูเขาจะชอบพูดแบบนี้
ใช่ใช่เราชอบพูดอย่างนี้กัน
ก็อยากจะบอกว่าหนึ่งพี่ก็ดูสองตอนแล้วก็เลิกดูแล้วนะคะส่วนคำวิพากษ์วิจารณ์ที่พี่พูดไปตรงนี้ก็เป็นเหตุจากการได้ดูสองตอนเท่านั้น
แล้วฉันก็เลิกดูจบเนาะ
นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาบอกเราว่าทนไม่ได้ก็เลิกดูเพราะว่าเราทำเองโดยไม่ต้องบอก
นี่ฮะ พี่เดชเคยดูเต็มๆไหมอะไรกันเนี้ย
เคยดูผ่านๆค่ะ
เนาะ
เคยเพราะว่าหนึ่งเราก็อย่างที่บอกอะ แค่ฟรีทีวีตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคู่ผู้ชายผู้หญิง
ทอมดี้เกย์เลสเบี้ยนมีหมด
อะไรอย่างเงี้ย มันเริ่มที่จะชัดเจนมันก็หนักพออยู่แล้วนะเราเองเราเป็นอย่างนี้เราก็มีความรู้สึกบางอย่างเขาก็ใส่อ่ะมันอาจจะอยู่ในช่วงดึกคู่ผู้ชายผู้หญิงแบบว่าให้ผู้หญิงทำท่าล่อนท่าอะไรให้ดูแล้วจะเลือกไม่เลือกหรือจะเลือกอีกคนนึงเดี๋ยวก็ว่ามันแรงพอแล้วยิ่งในไลน์เพิ่มดีกรีเพิ่มพลังเข้าไปอีกเดี๋ยวว่า
ครับ
บางทีมันก็ไม่ใช่รสชาติที่เราจะเสพนะแล้วมันก็ไม่ใช่รสนิยมที่เราจะเสพแบบนั้น
คืออย่างพี่ดูเนี่ยอันแรกพี่ยอมรับพี่ดูแต่ต้นจนจบ
ครับ
อันที่สองเนี่ยพี่ดูกระท่อนกระแท่นมากเพราะว่าหลายช่วงหลายตอนรับไม่ได้ทีนี้อย่าว่าแต่รายการนี้ซึ่งเป็นรายการที่เป็นเรื่องของเกย์ รายการที่ผู้หญิงมาเลือกผู้ชายพี่ก็รับไม่ได้เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะพี่แก่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือมันแสดง ขอใช้คำแรงๆได้ไหมคะ
ครับ
มันเหมือนผู้หญิงเป็นคนร่านยังไงก็ไม่รู้ พอเบอร์หนึ่งออกมาเบอร์สองออกมาเธอจะทำท่าแบบ
มันแสดงอย่างนั้นเลยนะคะ
เหมือนอยากจะได้เขาเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้น
เธอต้องเลือกฉันเธอต้องเลือกฉันใช่ใส่นมใส่เอวไป
คือถ้าเกิดสมมติได้นอนกันเดี๋ยวนั้นฉันจะปลื้มใจมากคือนี่พี่ตีความจากกริยาท่าทางเขา
แต่ได้ดูแล้วคอนเซปต์เขาก็ออกมาดีนะเพียงแต่ว่าคนที่ไปร่วมรายการเนี่ยเขาทำได้ไม่ถึงอย่างคอนเซปต์ที่เขาตั้งไว้อย่างเช่นพอผู้ชายออกมาแล้ว พูดถึงตัวเองอ่ะผู้หญิงเริ่มจะคิดไอ้ตรงนั้นน่ะมันไม่ภาพตรงนั้นมันไม่ชัดไงคะ
มันไม่เป็นคิดมันเป็นอยาก
ว่าเอ๊ะที่ปิดไฟไม่เลือกคนนี้เพราะอะไรที่อยากได้คนนี้เพราะอะไรมันไม่ได้เห็นสมองของเขาแต่มันไปเห็นท่าทางตอนที่อ้ายอุ้ยแล้วก็แบบยั่วยวนอะไรอย่างนี้มากกว่าแค่นั้น
ไม่ออก
คือมันไม่ได้ออกมาถึงการใช้เหตุผลคิดว่าจะเลือกไม่เลือกเพราะอะไร
แต่จริงๆเดี๋ยวว่าคอนเซปต์รวมๆอ่ะมันดีมันแสดงให้เห็นความเสมอภาคของ
แต่คนไปร่วมมักแสดงอาการเหมือนอยากเหลือเกินอย่างนี้เป็นต้น
ที่ผู้หญิง
ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าคันมาก
ซึ่งตรงนี้นะไม่ใช่เพราะรายการนะคะ
ครับ
พี่ดูละครบางเรื่องพี่สรุปเลย
ครับ
ละครเรื่องนี้มีแต่ผู้หญิงอยากมีผัว จ
<laughs>
ริงๆ คือตั้งแต่นางเอกซึ่งเป็นคนดีเลยนะ
ก็อยากมีผัว
ตั้งแต่นางเอกที่เป็นคนดีเลย
ค่ะ
คืออาการของการแย่งชิงผู้ชายอยากได้ผู้ชายเหลือเกินเนี่ย ซึ่งเราดูละครสมัยก่อนมันจะไม่เป็นอย่างนั้นมันจะเป็นผู้ชายอยากได้ผู้หญิงเหลือเกินแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเฮ้ยละครเรื่องไหนเรื่องไหนตั้งแต่นางเอก จนกระทั่งยายแก่กินเด็กเนี่ย มันจะออกมาซะผู้หญิงอยากมีผัว
แล้วมันแสดงความชัดเจนโจ่งครึ่มอะไรใช้คำว่าโจ่งครึ่ม
จนกระทั่งพี่เขียนลงไปใน Facebook พี่เลยนะพี่เขียนเลย บอกกลุ่มสตรีอยู่ไหนหมด จะยอมให้ละครสะท้อนภาพนี้ไปเรื่อยๆหรืออย่างไร เพราะผู้หญิงในละครเนี่ยมันเหมือนเป็นผู้หญิงอยากมีผัวด้วยกันทั้งนั้นแล้วทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ผัว นะคะ อย่างโสมิกาเนี่ยพี่ไม่รู้ในโลกในผู้หญิงจริงอย่างโสมิกามีไหม ยอมเลวยอมชั่วทุกอย่างขอให้ผู้ชายคนนี้เป็นผัวกูเนี่ย
บางทีมันก็มีจริงค่ะอาจารย์แต่เพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของคน มันน้อยแต่ภาพพอมันอยู่ในจอโทรทัศน์มันเห็นคนนี้บ่อยๆมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับ
นี่ไง
มีเยอะเหลือเกิน
หลายๆคนจะต้องเป็นแบบนี้
และเป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะสรุปอย่างนี้อาจารย์ว่าจริงๆเราเริ่มคุยกันตั้งแต่
ใช่
Take Gay Out Thailand เป็นเรื่องของเพศที่เป็นเกย์เรามาจบเรื่องผู้หญิงก็ว่าสื่อสำคัญที่สุดสื่อมีหน้าที่คัดกรองเรื่องที่ดี
แต่สื่อตอนนี้พยายามจะคิดว่าคนในสังคมเป็นคนหื่นและหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเพศทั้งหญิงทั้งชายทั้งเกย์ทั้งทอมทั้งตุ๊ดทั้งดี้
ๆครับ ก็อาจารย์เดี๋ยวนี้ช่องทีวีมันมีตั้งเอางี้ดิจิทัลทีวีมี24ช่องก็ต้องแข่งกันเต็มที่เพื่อให้กดไปเจอมามันอย่างนี้ไหมอาจารย์
แล้วตกลงเรื่องอื่นมันไม่มีบ้างเหรอ มันจะต้องมีเรื่องคนอยากได้กันอยากนอนบนเตียงด้วยกันเท่านั้นเหรอ
อีเรื่องอยากได้กันอยากนอนบนเตียงเนี่ยเป็นเรื่องที่คนชอบกดดู
แปลก
ก็เหมือนกับข่าวบันเทิงทั่วไปอ่ะ
เนาะ
เราไม่เห็นว่าดาราคนไหน ไปใส่บาตรทำบุญแล้วแบบว่า
ไม่ก็ไม่ทำเป็นข่าวเนอะมันไม่
จะ
ไม่
แซ่บ
ได้งานอีเวนต์น่ะ
คือเด พี่ไม่ต้องขนาดนั้นนะพี่อยากจะเห็นเหมือนสมัยก่อนที่พี่อ่านข่าวนะครับ
ครับ
วันนี้นางเอกคนนี้ไปเรียนรำฉุยฉายเพื่อที่จะเข้าฉากละครเรื่อง
เข้าฉากนี้
อันนี้เป็นข่าวน้ำดี
นั้น ละครเรื่องคนนี้เนี่ยตอนนี้กำลังจะเข้าเรื่องหงเหินกำลังซ้อมบัลเล่ต์อย่างหนัก
ขี่ม้าก็มี
นักร้องคนนี้ว่ายน้ำทุกวันเพื่อจะฝึกปอดเพราะกำลังจะออกเทปชุดใหม่นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นสมัยก่อนแต่สมัยนี้คนนี้เป็นมือที่สามคนนี้เตียงหักคนนี้ยังไม่ยอมรับคนนี้แค่คนรู้ใจกันอะไรต่างๆเฮ้ยตกลงเรื่องความสามารถและงานของนักแสดงไปไหนหมด มันไม่มีงานไม่มีความสามารถแล้วมันมีแต่เรื่องใครรักใครใครชอบใครใครเลิกกับใครใครแย่งของใคร
นี่แหละครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของผู้บริโภคและถ้าอาจารย์บอกว่าสื่อมันก็ต้องทำอย่างนี้เรานี่แหละต้องเลือกสื่อ เราต้องเลือกเอง
ต้องทำอย่างพี่ที่ดูหนังของคนคนหนึ่งมาเป็นเวลาหลายเรื่องแต่สุดท้ายเมื่อดู 2-3 เรื่องหลังนี้พี่บอกฉันไม่ดูหนังของเธออีกต่อไปเพราะถ้าเกิดฉันดูหนังเธอก็ฉันสนับสนุนเธอ
ให้ทำเรื่องแบบนี้
เพราะมีคนเคยไปต่อว่าเธอว่าทำหนังอย่างนี้ได้ยังไงไม่รู้จักอายเหรอเธอบอกผมไม่อายเพราะว่าผมได้ตังค์
ดังนั้นเราเป็นผู้เลือกมาเรื่องที่สองอันนี้เป็นเรื่องดังในกระทู้พันทิปเขาบอกว่าไม่รู้จะทำอย่างไรดีเมื่อรู้ว่าพ่อเป็นเกย์ สมาชิกพันทิปนะฮะเขาเครียดเขาบอกว่าเผลอไปกดสัญญาณ Wi-Fi ในมือถือของคุณพ่อก็ทำให้แอปพลิเคชันต่างๆทำงานโดยเฉพาะแอปพลิเคชันแชทต่างๆเด้งขึ้นมาไปเจอข้อความเข้าร่วมกลุ่มเกย์ช็อกเพราะว่าถือว่าแบบ ถือวิสาสะไปเปิดเช็คแล้วก็พบว่าพ่อตนเองเนี่ยมีการแชทกับผู้ชายมากหน้าหลายตาอยู่ในกลุ่มสนทนาเกี่ยวกับเกย์หลายกลุ่มตกใจมาก รับได้นะถ้าพ่อจะเป็นเกย์พ่อยังรักและทำหน้าที่พ่อเหมือนเดิมแต่ที่รับไม่ได้คือเจอพ่อนัดนอนกับชายอื่นเคยแอบดิ้นพ่อโทรศัพท์นัดแนะผู้ชายคนอื่นแล้วก็สอบถามว่าไซส์เนี่ยเป็นไซส์อะไรด้วยก็เลยรู้สึก ไม่สบายใจแล้วก็ทำยังไงดีรู้อย่างนี้เสร็จล่าสุดเจ้าตัวก็บอกว่าเล่าให้พี่สาวฟังให้พี่ฟังแล้วพี่บอกรอเวลาค่อยหาโอกาสคุยกับพ่อดีกว่าแล้วก็ไม่ควรบอกเรื่องนี้กับใครพอโพสต์อันเนี้ยไปความเห็นก็มีสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็คือว่าถ้าเขากำลังทำหน้าที่พ่อที่ดีอยู่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่อง อีกฝ่ายหนึ่งก็หล่อนนั่นแหละหาเรื่อง <laughs> ไปดูเขาทำไมอาจารย์ตอบน้องคนนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งตอบสังคมตอบน้องคนนี้ยังไงดี
คือนอกจากจะบอกว่าไปดูเขาทำไมถามแล้วโพสต์ทำไม เรื่องอย่างนี้โพสต์ทำไม นี่เรื่องภายในครอบครัวที่ไม่ควรจะพูดอะไรให้ใครฟังเลยนอกจากคุยกับพี่สาว
ก็เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง เดี๋ยวว่า ไม่ใช่ตัวลูกจริงๆเขาไม่โพสต์หรอก อีตัวประเภทแบบว่าสร้างสถานการณ์แล้วคิดมโนแล้วแบบว่า
เพื่ อนมาแนะนำ
มโนแล้วก็เล่าเรื่อง
สร้างเรื่องอย่างงู้นอย่างนี้ ลูกจริงๆน่ะถามจริงๆคุณเป็นลูกคุณมีพ่อเนี่ยคุณจะสนใจไหมว่าพ่อคุณเป็นยาจกเป็นเศรษฐีเป็นอะไรต่ออะไรอ่ะถ้าเขาดูแลคุณพร้อม
เขาคือพ่อจบ
จบทุกคนคิดอย่างนี้หมด
ถ้าเป็นเรื่องจริงก็แค่เข้าใจแล
ครับ
เข้าใจพ่อ
้ วก็ถามว่าที่เขาเป็นพ่อเขาเป็นพ่อที่ดีไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาไม่ได้เป็นพ่อเขาอยู่ตรงไหนยังไงก็ไม่รู้เนี่ยก็อย่าไปสนใจทำไมแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นเรื่องจริงพี่ต้องบอกว่า
ครับถ้าเป็นเรื่องจริง
คุณเลวมากที่คุณโพสต์
เนาะ
คุณประจานพ่อคุณนะ
คุณประจานพ่อคุณ
คือมันเป็นเหมือนเรื่องของเด็กยุคใหม่อาจารย์เวลาคิดอะไรไม่ออกตอบใครไม่ได้โพสต์ไปในโซเชียลดีกว่าเดี๋ยวมันจะมีกระแสให้เลือกไงเลือกว่าคนนั้นคนนี้อย่างนี้
ก็คิดสักนิดหนึ่งดีไหมว่าเรื่องนี้มันควรจะเป็น private หรือมันควรจะเป็น public
หรืออย่างนี้อาจารย์อ่ะมันคิดจากคุณผู้ชมจะบอกก็แกสามคนเป็นเกย์กันหมดแกเข้าข้างคนธรรมดา
ไม่ได้เข้าข้าง
ไม่ใช่ได้เข้าข้าง
ไม่อันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้เข้าข้างใครนะอันนี้พูดส่วนกลางดูเสียงสูงยังไม่ได้เข้า
ยังไม่ได้เข้าไม่ได้บอกพ่อดีนะ
จะบ้า
ข้าง
ไม่ได้บอกเลยว่าพ่อดีหรือไม่ดีแต่บอกว่าลูกไปรู้ทำไมแล้วไปโพสต์ทำไมตรงนี้ต่างหาก
ครับ ลูกนะไม่ควร อย่างนี้แก้ไขยังไงอะสมมุติเรา ฟังอาจารย์แล้วพ่อฉันเป็นอย่างเงี้ยฉันไม่โพสต์แล้วทำไงต่อดีอาจารย์
ก็ทำความเข้าใจ แล้วก็อยู่กับพ่อต่อไป
วิธีการอ๋อ คุยกับคุณพ่อ
คุยก็ได้ไม่คุยก็ได้แต่อยู่ต่อไป
อ่ะในฐานะพี่เดย์ก็มีลูก
อืมค่ะ ค่ะ
คุยกับลูกเรื่องนี้ยังไงพี่เดย์
ก็บอกความจริงเพราะว่าพออะไรที่มันเป็นความจริงเนี่ย เหมือนเราบอกว่าเนี่ย แม่เป็นกระเทยนะแม่ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างนี้ตอนที่มีหนูเนี่ยหนูมีแม่จริงๆคลอดหนูมาด้วยความรักแล้วแม่ก็เอามาหนูมาเลี้ยงเป็นอีกแม่หนึ่งหนูโชคดีกว่าแม่คนอื่นลูกคนอื่นนะหนูมีแม่สองคน
อ่า
แม่เป็นกระเทยจบข่าวลูกรับทราบตั้งแต่เด็กๆไปโรงเรียนถ้าโดนเพื่อนล้อม
อ่ะ
แม่เธอเป็นกระเทย
นะ
ถ้าลูกก็บอกใช่แม่เป็นกระเทยไปต่อเป็นไหม
เฮ้ยเขาจะร้อง
อันนั้นก็ คืออะไรนะอีกคนจะล้อก็ไม่สนุกแล้วก็รู้แล้วอะแต่ถ้าเกิดเราไปปิดบังไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ ก็ล้อซะ
เป็นกระเทยเนี่ยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างเงี้ยเขายิ่งไปขุดยิ่งลูกเราก็จะยิ่งโดนล้อแต่เราไปปุ๊บแม่เป็นกระเทยแต่เราทำให้ลูกเราเห็นว่าเป็นกระเทยอย่างเงี้ยแต่สามารถให้ความรักของหนูทั้งหมดเลยหนูไม่เคยน้อยหน้า
คนก็ยิ่งค้น
ลูกคนอื่นที่มีแม่บางทีแม่เอาใจใส่หนูมากกว่าแม่คนอื่นด้วยซ้ำไป
ลูกคนอื่น อืม
ข่าวเข่าก็มีให้เห็นก็อธิบายลูกเนี่ยบางทีแม่เขานะเขาอาจจะไม่มีโอกาสเลี้ยงลูกก็ต้องเอาลูกไปทิ้งเพราะว่าแม่เขาเลี้ยงไม่ไหวอย่างงู้นอย่างนี้ต้องอธิบายให้ลูกฟังแต่แม่จะไม่ทำอย่างนั้นเพราะแม่รักหนูมาก แล้วเอาส่วนดีของเราให้ลูกเราเห็นบ้างแล้วเราก็บอกความจริงให้เขาเรียนรู้รับรู้เพราะฉะนั้นเหมือนเรายอมรับตัวเองอ่ะพอเราเป็นกระเทยเพื่อนมันก็จะล้อสนุกไหม อุ้ยตุ๊ดตุ๊ดสนุกไหมต่อไปมันจะล้อเราไหม
ไปไม่ มันไม่รู้สึกว่า
ก็เหมือนผู้ชายคนหนึ่งเขาเคยมา
มันก็ไม่สนุกแล้ว
ครับ
ปรึกษาพี่
ครับ
เขาคบกับกระเทยแล้วก็เสร็จแล้วเพื่อนก็ล้อเขาทำยังไงพี่บอกก็บอกเขาไปสิ
อ่าฮะ
อยากรู้เรื่องที่บ้านหรือเรื่องต่างจังหวัดหรือบนรถไฟ อยากจะรู้ถึงเรื่องที่ไหนยังไงบ้างที่เป็นที่แปลกๆที่ไม่ใช่ห้องนอน
อืม
หยุดเลยค่ะ
จริง
ไม่ล้ออีกเลยค่ะ
ก็ไม่รู้จะล้อทำไมวะ
แต่ถ้าเราบอกอุ้ยไม่มีกูไม่มีอะไรกัน
เพราะมันเรายอม
พอยิ่งไป
มันยิ่ง
อยากเยอะแล้วเรื่องนั้น
แล้วที่นั่นน่ะตรงนู้นน่ะตรงนั้นเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้บอก มึงอยากรู้ใช่ไหม มึงถามมา มึงจะเอาที่กรุงเทพหรือจะที่ต่างจังหวัด
เดี๋ยวกูเล่าหมดเลย
แล้วมึงจะเอาที่แปลกๆบ้างไหมใกล้กองฟางบนรถไฟเงี้ยเอาไหม
อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแสดงว่าเอาจริงยุคนี้เป็นยุคที่เรื่องของเพศสภาพนั้นเปิดรับมากมันก็อาจจะมีคุณพ่ออย่างที่พี่เดว่ามีคุณพ่อที่เหมือนเปลี่ยนเป็นเกย์ดังนั้นการทำความเข้าใจกับลูกคือเรื่องสำคัญ
ค่ะ
แล้วตัวลูกอาจารย์อย่างลูกเนี้ยบางทีเรื่องพื้นที่ส่วนตัวของคุณพ่อคุณแม่เราอาจจะไม่ต้องไปยุ่งกับเขามาอาจารย์
อย่าไปยุ่ง และที่สำคัญที่สุดเนี่ย เขาสัมพันธ์กับเราในแง่ไหน เขาสัมพันธ์กับเราในแง่เป็นพ่อใช่ไหมรักเป็นพ่อที่ดีไหมล่ะ
แค่นั้นที่ลูกควรจะรับรู้
เนาะ
เพราะเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กับอะไรในแง่อื่นนี่ นะคะ
คุณผู้ชมเบรกนี้ต้องบอกว่าจบเรื่องความหลากหลายทางเพศที่มันอยู่ในครอบครัวก็เซนซิทีฟแต่อย่างหนึ่งที่พี่เดย์พูดสำคัญมากการบอกลูกและให้ยอมรับความจริง
ถูกต้อง
นี่คือเรื่องที่ง่ายที่สุดและไม่ทำให้ทุกเรื่องเนี่ยสวยงามไปหมดนะครับ
คือลูกก็เข้าใจลูกก็เรียนรู้ ลูกก็พร้อมรับยังไงก็คือพ่อยังไงก็คือแม่เหมือนกับพ่อแม่ก็ยอมรับลูกในสภาพลูกจะเป็นอะไร พ่อแม่ก็เปิดใจเหมือนกันเราลองคิดแล้วก็ย้อนกลับมาดูตัวเอง เวลาปัญหานั้นถ้าเกิดเป็นเราเราจะทำยังไง
เนาะ
มันจะมีคำตอบของมันเอง
ทุกครอบครัวนะครับก็อย่างว่าแหละช่วงนี้สังคมมันเปิดต่อให้ครอบครัวคุณไม่มีเกย์ไม่มีเลสเบี้ยนไม่มีทอมไม่มีดี้บอกลูกคุณว่าเพศชายเพศหญิงและทุกเพศมีคนดีและคนเลว
เนี่ยเรื่องแบบนี้ มันจะไม่หนักอย่างนี้นะถ้าไปอยู่ในเดย์ยังโชว์ก็จะพูดเรื่องอย่างนี้แหละแต่จะไม่ดูแบบอย่างนี้
นี่ขายของ
จะกลายเป็นเรื่องตลกจะกลายเป็นเรื่องที่คุณดูแล้วเข้าใจง่ายแล้วก็จะสนุกสนานเพราะว่า
นั่นแอบขายของได้ด้วย นี่พี่เดย์
นี่แหละนี่คือสิ่งที่เราคิดและทำเพื่อให้คนไปดูได้อะไรกลับไป
นี่ ถ้าจ็อบถ้าเกิดก็ไม่ได้เบรกไม่เบรกอันนี้นะเดจะขายไปจนกระทั่ง
ใช่ นี่จะบอกพี่เดย์บอกว่านี่ ไม่ต้องขายเบรกหน้าให้อยู่ช่วยตอบอีกเพราะคุณผู้ชมบอกว่าสนุกดีช่วงนี้เบรกให้สองป้าเขาดื่มน้ำก่อนเดี๋ยวมาคุยกันสักครู่เดียวคุณผู้ชมครับ
ทำไม สองป้าดีดี